อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปิ๊กมาในช่วงนี้นะเจ้า เฮาจะมาติดต๋ามเรื่องสำคัญในโรคตี้ก่ำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้ก็คือโรคแอนแทรกซ์นะเจ้า เฮาจะมาฮู้ทันป้องกั๋นโรคไข้หูดับและโรคแอนแทรกซ์กับเภสัชกรเด่น ปัญญานันท์ ซึ่งวันนี้ท่านหื้อเกียรติมาฮ่วมในวันนี้ตวยนะเจ้า
แม่นเจ้า ในระบบโฟนอินนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ พิธีกรทั้งสองท่านนะครับ คุณนัสนันท์และคุณสมสกุลครับ
เจ้า ถ้ามีโอกาสนี่อยากจะเจิญมาฮ่วมรายก๋านสดๆ มาอู้มาจ๋ากั๋นเลย แต่วันนี้บ่เป๋นหยัง เอาเป๋นในระบบก๋านโฟนอินไปก่อนละกั๋นนะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า
อยากจะฮู้เถิงเรื่องของสถานก๋ารณ์ไข้หูดับตี้แป้บ่าเดี่ยวนี้มันเป๋นจาใดพ่องนะเจ้า
อ๋อ สถานการณ์หูดับ ไข้หูดับของตี้จังหวัดแป้นะครับก็ตอนนี้จ๋ำนวนผู้ป่วยเนี่ยคือหยุดละนะครับ
เจ้า
บ่มีเพิ่มละนะครับ ขึ้นมาทั้งหมดสูงสุดนี่คือ 16 รายนะครับ ทั้งหมด 16 ราย แล้วก็เสียชีวิตไปสองรายนะครับ ตี้อำเภอสูงเม่น แล้วก็อำเภอลอง แล้วก็ส่วนตี้เหลือป่วย 14 รายนั้น แอดมิดไป 14 รายเนี่ย กลับบ้านไป 13 แล้วครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งรายครับ อาการก็
เจ้า
ดีขึ้นตามลำดับ ก็ดูไปก่อนนะครับ ถ้าจะได้ก็คงได้กลับบ้านนะครับ เร็วๆ นี้นะครับ
สถานก๋ารณ์บ่าเดี่ยวนี้คือปะผู้ป่วยนี่คือตึกละ บ่มีปะเพิ่มแล้วเนาะเจ้าเนาะ
ครับ ตอนนี้
สำหรับไข้หูดับนะเจ้า
ครับ บ่มีเพิ่มแล้วครับ หลังจากตี้ว่าเจอเคสขึ้นมาในพื้นที่ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายทุกภาคส่วนในการรณรงค์และสร้างความตระหนักกับพี่น้องประชาชนนะครับ
เจ้า
ก็เลยเปิ้นก็ได้เฝ้าระวังหนักขึ้นนะครับ
เจ้า จ๋ำนวนของผู้ป่วยตี้เฮาไปปะเนี่ยเจ้า แน่นอนว่ามันต้องมีอาก๋านของโรคเนาะ เฮาจะมีวิธีก๋านสังเกตจาใดละเจ้าว่าโรคหูดับเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดจากอะหยัง เฮาจะได้มีก๋านระมัดระวังตวยนะเจ้า
คือจริงๆ โรคหูดับเนี่ยครับ เป๋นโรคตี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ เป๋นสเตรปโตคอคคัสซูอิสนะครับ ตี้มัน คำว่าซูอิสมันเป๋นหมูนะครับเนาะ มันเกิดกับในหมู มันเป๋นเชื้อแบคทีเรียตี้ว่าติดอยู่ในระบบทางเดินหายใจของหมู ปนเปื้อนในเนื้อหมู เลือดหมู แล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์จากหมูนะครับ ฉะนั้นมันเป๋นเชื้อโรคแบคทีเรียชนิดนึ่งนะครับ มันอยู่ในหมู เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีความเสี่ยงเกี่ยวกับตี้ไปสัมผัสหรือไปบริโภคเนื้อหมูตี้สุกๆ ดิบๆ เนี่ย มันก็จะติดเชื้อนี้ได้นะครับ อันนี้คือเป๋นเชื้อโรคแบคทีเรียครับ
เจ้า
ครับ
ถ้าอั้นของหมักอย่างข้าเจ้าลู่นี่ก็ต้องงดไปก่อนกะอั้น แม่นก่อเจ้า
คือถ้าสุกนะครับ พวกนี้เป๋นแบคทีเรียครับ มันจะบ่ทนร้อนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้สุกเนี่ยครับ
เจ้า
คืออย่างเช่น อุณหภูมิ 70 องศาขึ้นไป 10 นาที หรือว่า 100 องศาเนี่ย 5 นาทีขึ้นไปเนี่ย
เจ้า
มันเชื้อแบคทีเรียมันก็ต๋ายนะครับ มันก็บ่ได้ยังเกิดโรคได้นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าตี้ผ่านมาในพื้นที่ในจังหวัดแป้เนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามันเป๋นช่วงสงกรานต์ตี้ผ่านมาพอดีครับ
อ๋อ
กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเปิ้นก็นิยมตี้จะ ลาบลู่หมูเนาะ สุกๆ ดิบๆ บ่อั้นก็ลาบดิบนะครับ ลู่ดิบ แล้วปรากฏว่าเอาหมูเนี่ยบ่ได้ผ่านก๋านจากโรงเชือดตี้ได้มาตรฐานนะครับ เปิ้นก็มาแบ่ง เขาฮ้อง ตางเหนือเขาฮ้องว่าปั๋นปุ้นกั๋นอี้เนาะ
อ๋อ
มาแบ่งปั๋นปุ้นกั๋นเพื่อล้มหมูกั๋น เพื่อก็มาแบ่งปุ้นกั๋น เพื่อไปบริโภคตี้บ้านอี้นะครับ
เจ้า
ต๋อนสงกรานต์นะครับ ต๋อนช่วงสงกรานต์ตี้ผ่านมาก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าเปิ้นบ่ได้ย่างหื้อสุกครับ ครับเนาะ
แล้วอย่างแบบ ถ้ามือเฮามีแผลอะเจ้า ก็จะเสี่ยงติดเชื้อได้นักน้อยแค่ไหนเจ้า ถ้าเฮาไปสัมผัสกับเนื้อดิบ
คือจะนี่นะครับว่า ถ้ามันหมูนั่นมันมีเชื้ออยู่แล้วเนาะ ในหมูอะ เพราะฉะนั้นถ้าหมูเนี่ยมีเชื้อของสเตรปโตคอคคัสซูอิส ซึ่งเป๋นเชื้อแบคทีเรียอยู่นี่นะครับ ถ้าบ่ได้เชื้อโรคมันบ่ต๋ายเนี่ย มันก็เข้าได้ทั้งสองช่องทาง ช่องทางตี้หนึ่งคือก๋านบริโภคเนาะ ครับ ช่องทางตี้สองก็อย่างตี้บอก ก๋านสัมผัส
เจ้า
เพราะฉะนั้นก๋านสัมผัสเนี่ย ถ้ามือมีแผลเนี่ย เชื้อโรคเข้าทางแผลได้ แม่นก่อฮะ
เจ้า
เชื้อโรคเข้าทางแผลได้ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดอาก๋านในร่างกายเกิดขึ้นนะครับ ก็มีก๋านเจ็บป่วยกั๋นเกิดขึ้นได้ครับ เข้าได้สองส่วนครับ นะครับ
เจ้า สองส่วน ก็ต้องระมัดระวังเนาะ ตึงคนขาย ตึงคนกิ๋นนะ อ๋อ อู้กั๋นซื่อๆ เป๋นจาอี้เลย กำนี้เจ้า ถ้าร่างก๋ายได้ฮับเจื้อเข้าไปแล้วเจ้า อาก๋านจะเป๋นจาใดเจ้า เริ่มตั้งแต่อาก๋านเริ่มแรกไปจ๋นเถิงจุดพีคสุดเลยของอาก๋านเจ้า
คือระยะ มันจะมีระยะตี้เชื้อโรคเข้าไปนะ มีระยะตี้ในก๋านตี้ไปก่อก๋านเพิ่มจ๋ำนวนในร่างก๋ายเนาะ จะเริ่มมีอาก๋านไข้ขึ้นมานะครับ ปวดศีรษะรุนแรง เวียนศีรษะ อาเจียน ท้องเสีย มีหลายระบบครับ เพราะว่าเชื้อโรคมันเข้าไปทั่วร่างก๋ายเนาะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ข้อนะครับ แล้วก็อาก๋านคอแข็ง หรือว่ามีจ้ำเลือดต๋ามผิวหนังนะครับ เหลียวร้ายตี้สุดก็จะมีภาวะช็อก ในขณะเดียวกั๋นเนี่ย มีบางส่วนก็จะทำหื้อระบบก๋านได้ยินน่ะลดลงครับ นะครับ เจ้า ก็จึงระบบก๋านได้ยินอาจจะลดลงได้นะครับ อันนี้คนตี้เสี่ยงตี้เป๋นโรคหูดับก็จะมีอาก๋านแล้วเนี่ยครับ
เจ้า
แล้วก็
ถือว่าข้อสังเกตนักอยู่นะ
ครับ
เจ้า แล้วกำนี้เจ้า ข้าเจ้าเกยหันเจ้า คนตี้เปิ้นเกยเป๋นโรคหูดับเอ้เนาะ เปิ้นมาแล้วเปิ้นเดินสะเลอะเจ้า คือบ่สามารถเดินซื่อได้
ทรงตั๋วบ่ได้
ทรงตั๋วบ่ได้ แล้วก็เหมือนหูเปิ้นจะบ่ค่อยได้ยินแล้ว แล้วก็อู้ก็จะอู้เสียงดังจะเอี้ยเจ้า อาก๋านหมู่เนี่ยเจ้า มันสามารถตี้จะฮักษาหื้อหายได้ก่อ หรือว่ามันเป๋นแล้วเป๋นเลยอะเจ้า สำหรับไข้หูดับ
ข้อมูลเหล่านี้นะครับ จากสถิติตี้ว่าข้อมูลทางการแพทย์ตี้เขาวิจัยมานะครับ ผู้ป่วยส่วนหนึ่งจะมีก๋านได้ยินลดลงจนถึงสูญเสียก๋านได้ยิน แต่ถ้าสูญเสียแล้วมันสูญเสียถาวรนะครับ เนาะ คือประมาณ 40% ของผู้ป่วยตี้ติดเชื้อนี่นะครับ มีโอกาสตี้จะหูดับนะครับ หรือว่า เจ้า ลดก๋านได้ยินลงไป แต่ว่ามันจะบ่สามารถกลับคืนมาได้ครับ
โอ้ รุนแรงขนาด
แม่น
และอย่าง 16 รายตี้ติดเชื้อไปนี่ส่วนใหญ่นี่เกิดจากก๋านกิ๋นหรือว่าสัมผัสอะเจ้า
ส่วนใหญ่เลยจะเกิดจากการบริโภคเนื้อหมูดิบนะครับเนาะ แต่ว่าบางส่วนก็จะมีจะเกิดจากการสัมผัส จากการสอบสวนโรคนี่นะครับ บางส่วนการสัมผัสคือว่าบางทีบ่ได้กิ๋นครับ แต่ว่าไป เอาเนื้อหมูตี้ว่าแบ่งปันสรรปันส่วนกั๋นมาแล้วเนี่ย เอาไปคลุกทำเป๋นเนื้อปิ้งอะครับ แต่มือเปิ้นบ่ได้ใส่ถุงมือครับ
อ๋อ
ถ้าเป๋นคนงานตี้ปฏิบัติงานในโรงงานอย่างเงี้ยนะ จะมีแผลตี้มือ แล้วก็ไปคลุกเคล้าหมูอะครับ
เจ้า
เจ้า
ไปคลุกหมูมาทำ แล้วก็เอามาปิ้งย่างกั๋นกิ๋นต๋อนงานฉลองปี๋ใหม่เนี่ยครับ สงกรานต์ตี้ผ่านมานี่ครับ ปี๋ใหม่เมือง ก็เลยอยากหื้อจากก๋านสอบสวนโรคก็คือเกิดอาก๋านเจ็บป่วยได้ครับ
เจ้า
เจ้า
มีทั้งสองส่วนครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย 80% เนี่ยเป๋นก๋านบริโภคหมูดิบครับ
ถ้าอั้นเฮาฮู้ละ
บริโภคนี่สาเหตุหลัก
เฮาจะป้องกั๋นตั๋วเก่าจาใดเฮาก็ต้องปรุงสุกเอาไว้ก่อน
แม่นแล้ว
ที่สำคัญนะครับ เนาะ ใช่ครับ ตี้สำคัญคือถ้าคนตี้ติดเชื้อ ตี้เสี่ยงต่อโรคหูดับนี่นักๆ นี่คือส่วนมากอะจะเป๋นผู้ป่วยตี้อยู่ในกลุ่มคนตี้เป๋นโรคเรื้อรังด้วยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งเฮาได้รับเชื้อนี้มาแล้วนะ ถ้าเป๋นกลุ่มพวกเบาหวาน ความดัน ถ้าสูงอายุด้วยแหมเนี่ยนะครับ อาก๋านมันจะรุนแรงกว่าคนหนุ่มนะครับ กว่าคนปกติ
เจ้า
ก็คือ
อันนี้เป๋นความเสี่ยง
เจ้า ความเสี่ยงจะมีนัก
ร่างก๋ายยิ่งบ่มีภูมิคุ้มกัน ยิ่งร่างก๋ายอ่อนแอ ก็ซ้ำเสี่ยงไปติ๊ก
ๆ เนาะ โอ้ความเสี่ยงจะเพิ่มนักขึ้นตวยนะเจ้าเนาะ
ใช่ ครับใช่ครับ
เนี่ย แล้วก็เปิ้นฮ้องว่า ถ้าสู้เฮากิ๋นสุกเหียนะ หูก็จะบ่ลึงละ
แม่น
เนาะ ลดอาก๋านเสี่ยงหูลึงไปได้เลยอะอ๋อ
เจ้า เจ้า แต่ก๋านป้องกั๋นก็บ่ใจ้ยากแม่นก่อเจ้า อย่างตี้ตางรองนายแพทย์สาธารณสุขได้แจ้งไว้ก็คือง่ายๆ กิ๋นอาหารปรุงสุก
ครับ
ป้องกั๋น
ครับ
มันซึมเข้าในแผลอี้แม่นก่อเจ้า
เจ้า
ใช่ครับ ก็คือป้องกั๋นแบบทุกๆ ส่วนไปครับ อย่างเช่นว่าบ่กิ๋นเนื้อหมู เครื่องในหมู เลือดหมูดิบเนาะ ซ่า ลาบ ก้อย อย่างต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องเป๋นสุกนะครับเนาะ แล้วก็
เจ้า
ภาชนะอุปกรณ์ก็สำคัญ บางทีอะมันเป๋นทริคเล็กๆ น้อยๆ ตี้ว่าบ่ได้สังวร บ่ได้ตระหนักนะครับ อย่างเช่นว่าเฮาอุปกรณ์นะครับ เหมือนเฮาไปกิ๋นร้านหมูกระทะตี้ปิ้งย่างเนี่ย ตะเกียบตี้เฮาคีบนี่หมูดิบไปปิ้งเนี่ย ขณะเดียวกั๋นเฮาใจ๊ตะเกียบชิ้นเดียวกั๋นน่ะ มาหยิบเข้าไป คีบเข้าปาก มันก็เสี่ยงละครับ เพราะว่ามันสัมผัสกับเนื้อหมูดิบ เพราะฉะนั้น เจ้า ตะเกียบที่คีบหมูเข้าไปปิ้งย่าง
เจ้า
เมื่อสุกแล้ว เราก็ต้องอีกชุดหนึ่งครับ ต้องคนละส่วนกั๋นมาใส่ในเจ้าจานชามเฮาเพื่อเอาเข้าปาก
เจ้า จะใจ๊มันยำมันหั้นบ่ได้ละเนาะ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่
ใช่ครับ
เจ้า กำนี้เจ้า ใค่ถามเจ้า เพราะว่าเรื่องของอาหารก๋านกิ๋น อย่างลู่ อย่างลาบ อย่างซ่าเนี่ย มันเป๋นวัฒนธรรมของเมนูอาหารท้องถิ่นตังภาคเหนือ มันอู้ยากนะเจ้า ถ้าบางคนเปิ้นกิ๋นมาเมินแล้วอย่างเงี้ยเจ้าอยากจะได้เรื่องของคำแนะนำ
เจ้า
ความมั่นใจ๋ว่าถ้ายังอยากจะกิ๋นลู่อยู่ ยังอยากจะกิ๋นลาบดิบ อยากจะกิ๋นซ่าอยู่อย่างเงี้ยเจ้า มันมีแนวทางหรือวิธีการไหนตี้จะเลือกบริโภคได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นใจ๋พ่องเจ้า
ก็ มันพูดยากเนาะ ถ้าว่าดิบนี่คือเสี่ยงละ เพราะมันโอกาสมีเชื้อโรคเนี่ย แล้วก็ตามันมองไม่เห็นนะเนาะ
เจ้า
เนี่ย วัฒนธรรมการกิ๋นก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้าบ่ปรับเปลี่ยนก็คือคุณก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้ว ประเด็นที่หนึ่งเนาะ
เจ้า
ประเด็นที่สองก็เลือกซื้อจากเนื้อหมูจากร้านที่สะอาด ร้านที่จำหน่ายที่ได้มาตรฐาน
เจ้า
ตี้ผมไปออก หื้อเจ้าที่ออกไปสอบสวนโรคในพื้นที่เนี่ย ส่วนใหญ่อะ ถ้าเป๋นร้านตี้ตลาดตี้ขายประจ๋ำอยู่เนี่ย เปิ้นฮับมาจากโรงเชือดตี้ได้มาตรฐานจากกรมปศุสัตว์อะครับ บ่ค่อยมีประเด็น แต่ก็ยังเสี่ยงอยู่นะครับ ถ้าเป๋นดิบยังไงก็เสี่ยงครับ
เจ้า
เจ้า
ก็คือ
ถ้า ครับ
เจ้า แค่เลือกซื้อในร้านที่เชื่อถือได้ปลอดภัย แต่ก็บ่ได้การันตีว่าคุณจะรอดพ้นจาก
แม่น
โรคไข้หูดับ
เพราะฉะนั้นแล้วก๋านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก๋านกิ๋นเนี่ย
แม่น
ง่ายที่สุด เริ่มจากตี้ตั๋วเฮานะ
เจ้า
ใช่ครับ
ง่ายที่สุด
ใช่ครับ
นะเจ้า
ถูกต้องที่สุดแล้วครับ อันนี้ก็คือเป๋นประเด็นที่ทางเหนือเราเนาะ ครับ เหนืออีสานเนี่ยคล้ายกันครับ
เจ้า
ลาบ ลู่ ก้อยเนี่ยครับ
เจ้า
อันนั้นซอย อันนี้ยังหนักๆ ก็ซอยจุ๊อะไรโน่นน่ะเนาะ
เจ้า
เจ้า
มันมีเชื้อโรคแล้วก็ต้องบริโภคเข้าไป มันไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อเลยอะ
เจ้า
เนาะ ไม่ผ่านความร้อนเชื้อโรคกับแบคทีเรียก็ไปเติบโตในร่างกายได้อะครับ
เจ้า
มันก็อย่างคือ นี่ยังโชคดีนะครับว่าโรคไข้หูดับนี่มันบ่ได้ติดต่อผ่านคนสู่คนนะ เป๋นหมูสู่คนนะครับเนาะ
เจ้า
นี่ถ้าเป๋นตี้ก็เดี๋ยวเกิด ถ้าเป๋นเชื้อโรคจากคนสู่คนแหมก็จะเดือดร้อนแหมครับ นี่เฉพาะเป๋นตั๋วอย่างโรคเดียวนะครับ
เจ้า ค่อยๆ ยืนยันแหมกำตี้มันบอกว่าเรื่องลาบดิบ
เจ้า
ลู่บางคนบอกว่าใส่พริกสมุนไพรลงไป มันฆ่าเชื้อได้ เชื้อมันต๋าย อันนี้บ่แต๊แม่นก่อเจ้า
ก็มันไม่ได้ผ่านความร้อนนะครับ
เจ้า
สมุนไพรอย่างอื่นมันอาจจะมีผลยับยั้งเชื้อได้บ้าง โน่นนี่นั่น ก็มันไม่ได้การันตีว่าเชื้อมันจะตายหมดอะเนาะ แต่ก็ครับ เพราะว่าแบคทีเรียเนี่ยมันจะตายด้วยความร้อนนะครับ เป็นประเด็นหลักอะครับ
เจ้า อันนี้ก็ลบล้างข้อความเข้าใจ๋ผิด แม่น โตยตี้บอกว่า ว่าบ่เป๋นหยัง กิ๋นดิบเสร็จปุ๊บ หล่อสักโบกนึ่ง จะอันน่ะ ก็บ่ได้เหมือนกั๋น มันคนละฮ้อนนะเจ้าเนาะ
เจ้า แอลกอฮอล์ เอาโบกสักโบก
มันคนละฮ้อนกั๋นเนาะ อันนี้ต้อง
แอลกอฮอล์คนละอย่าง ฆ่าเชื้อคนละอย่าง
คนละอย่างกั๋นนะเจ้า มันต้องผ่านความฮ้อนอย่างน้อยก็ 100 องศาเนาะ เจ้า ขึ้นไปเนาะ ถึงจะโอเคสุด แล้วก็มั่นใจ๋สุด นอกเหนือจากโรคหูดับตี้อู้กั๋นในวันนี้นะเจ้า แหมโรคนึ่งตี้บ่อู้ก็บ่ได้เลย โรคแอนแทรกซ์เจ้า อันเนี้ยเหมือนกับจะมีข่าวออกมามีผู้เสียชีวิตตวย แต่ว่าเหตุเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ของภาคอีสาน
แม่นแล้ว
แล้วตางภาคเหนือในพื้นที่จังหวัดแป้เองเป๋นจาใดพ่องเจ้า สถานการณ์ของโรค
ต๋อนแรกก็จะมีผู้ป่วยอยู่หนึ่งเคสเนาะ ตี้อำเภอร่องกวาง แต่ปรากฏว่าตี้สงสัยลักษณะคล้ายกั๋น เฮาก็กั๋วว่า เอ๊ะ มันเป๋นงัวควายเนี่ยเอามาจากตางปู๊น มาผ่านโรงเชือดของบ้านเฮาก่อน ปรากฏว่าไปตรวจคอนเฟิร์มแล้วบ่ใจ้ครับ
โอ้ สบายใจ๋ละ
บ่ใจ้สักกำ บ่ใจ้ เจ้า ครับ บ่ใจ้ละครับ เจ้า แต่ว่าละก็ต้องเฝ้าระวังเนาะ เพราะว่าแอนแทรกซ์ก็บ่ต่างจากไข้หูดับละครับ หูดับมันเกิดกับหมูเนาะแต่แอนแทรกซ์เนี่ยมันไปเกิดในงัวควายแพะแกะเนี่ยนะครับ
เจ้า
เนาะ มันก็ลาบงัวลาบควายอย่างก็ยังเกิดอยู่ แต่มันเป๋นแบคทีเรียคนละตั๋ว
เจ้า
มันเกิดจากพวกแบคทีเรียไอ้บาซิลลัสแอนทราซิสนี่นะครับ มันเป๋นแบคทีเรียคนละตั๋วกับในหมู
เจ้า
นะครับ พวกนี้มันจะอยู่มักพบในดินนะครับ เกิดก๋านติดเชื้อในสัตว์นะครับ สัตว์เลี้ยงตี้บ้านเฮาอะ หรือสัตว์ตี้ลงเชือดมาเนาะ
เจ้า
คนตี้รับนี่ก็ได้รับแบบสองอย่างสามอย่างเหมือนกั๋นครับ ของหมูเนี่ยคือก๋านสัมผัสกับก๋านบริโภคเนาะ อันนี้ถ้าเป๋นแอนแทรกซ์เนี่ย เชื้อแอนแทรกซ์เป๋นแบคทีเรียชนิดเนี่ย มันได้สามส่วน ส่วนตี้หนึ่งคือบริโภค ส่วนตี้สองสัมผัสนะครับ ส่วนตี้สามมันจะมีทางหายใจ๋ได้ครับ นะครับ ได้หายใจ๋ได้ คือมันเป๋นอยู่ในฝุ่นนะครับ อยู่ในผงนะครับ มันเป๋นแบคทีเรียตี้ผ่านทางเดินหายใจ๋ได้ครับ
เจ้า โอ้ หายใจ๋นี่คือจาใดเจ้า ไปอยู่ใก้สัตว์หรือว่าจาใด
สปอร์ครับ สปอร์ของเชื้อตัวนี้เข้าไปครับ
อ๋อ สปอร์ตี้ลอยอยู่ในอากาศ
ครับ ครับ ครับ
สูดเข้าไป
ครับ มันเป๋นแหล่งโรค แล้วมีสปอร์ครับ ในผม ในขน หรือนม หรือเนื้อ หรือนมของสัตว์เหล่านั้นนะครับ
เสี่ยงติดง่ายกว่าโรคหูดับก่อเจ้า
ก็พูดถึงว่าถ้ามันเป็นการระบาดของโรคนะ ถ้ามันมีเป็นแหล่งระบาดแล้วเนี่ย ก็ติดคล้ายๆ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าแอนแทรกซ์นี่ก็เป็นแบคทีเรีย แต่มันคนละตั๋วกับของในไข้หูดับเท่านั้นเองนะครับ
เจ้า
เนาะ
และอาก๋านเป๋นจาใดอะเจ้า แอนแทรกซ์เนี่ย ถ้าติดแล้ว
เอา คือหลังจากได้รับเชื้อโรคเข้าไปแล้วเนาะ มันก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาเนาะ ก็จะมีผลต่อทางร่างกายของเราเนาะ ครับ คือมันบางทีเฮาบริโภคเข้าไปหรือทั้งทางเดินหายใจนะครับ หรือว่าโดนบาดแผลที่ผิวหนัง หรือดื่มน้ำ กินน้ำที่ปนเปื้อนนะครับ โรคแอนแทรกซ์ก็จะทำให้เกิดอาการอยู่ที่ระบบนะครับ โดยอาการโดยภาพรวมได้จะเกิดไข้นะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ อาการไข้นี่มันเป๋นอาการเนาะ บ่ใจ้โรคนะครับ
เจ้า
ไข้ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้องรุนแรง มันคล้ายก่อ ตะกี้คล้ายก่อ ครับ มันก็คล้ายกับไข้หูดับนั่นแหละครับ แต่มันจะมีลักษณะเพิ่มขึ้นมา คือมันจะเป็นมีแผลคล้ายบุหรี่จี้นะครับ หายใจติดขัด หายใจลำบาก จะมีแผล คือถ้าบริเวณที่สำคัญนะ มันจะเกิดแผลและเกิดลักษณะบวมแดงมีขอบ แล้วก็คล้าย มันจะมีตรงกลางมีรอยไหม้เหมือนบุหรี่จี้อะครับ
เจ้า
จะเกิดบริเวณคอ แขน หรือมือนะครับ เพราะเป็นส่วนสัมผัสนะครับ
เจ้า
สัมผัสอันนี้นะครับ แล้วนอกจากนั้นก็มีอาการอย่างอื่นขึ้นมาแหมครับ
เจ้า
แน่นหน้าอก ไอ ปวดศีรษะ คือมันเป็นอาการครับ ครับ
เจ้า แล้วเฮาจะฮักษาจาใดเจ้า ถ้าเกิดอาก๋านนี้เกิดขึ้นแล้วอะเจ้า
ก็ไปโรงพยาบาลครับ เพราะหมอเพิ่นจะวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับ
เจ้า
ก็เนาะ
คืออาก๋าน ก็คือฮักษาไปต๋ามอาก๋าน
ฮักษาต๋ามอาก๋าน
นอกจากต๋ามอาก๋านนั้นน่ะ แล้วยังจะต้องไปหาว่าสาเหตุของเนี่ยมันเป็นเชื้ออะไรเนาะ ถ้าเป็นแอนแทรกซ์เนี่ย เขาก็จะมีการ ตรวจหาเพื่อหลายสายส่วน ไม่ว่าจะเป๋นตรวจหาเชื้อนะครับ หรือตรวจหาภูมิคุ้มกันนะครับ เจ้า ต่างๆ ถ้าเห็นว่ามันพบแล้วว่าเป๋นพบเชื้อ เขาก็รักษาด้วยก๋านหื้อยาปฏิชีวนะ เพราะมันเป๋นแบคทีเรียเนาะ อันนี้ก็เป๋นเรื่องของคุณหมอตี้โรงพยาบาลเปิ้นจะต้องหื้อละ แล้วแต่ตัวยานะครับ แล้วมีอาการรุนแรงขนาดไหน จะให้ยากี่ตัวก็เป๋นเรื่องของคุณหมอตี้โรงพยาบาลละครับ
เจ้า เบื้องต้นในก๋านสังเกตตั๋วเก่าเจ้า เอาจาอี้ดีกว่า คือมันจะมีระยะฟักตั๋วติดเจื้อฟักตั๋ว แล้วมันจะเกิดอาก๋านหนักต่อไปเนี่ย เบื้องต้นถ้าใผตี้มีอาก๋านในช่วงระยะเวลาไหน หรือมีอาก๋านแบบใด หื้อขะใจ๋ไปหาหมอเลย เพราะบางเตื้อเป๋นก๋านสังเกตตั๋วเก่าอะเจ้า เบื้องต้นต้องเยียะจาใดพ่อง
คือต้องดูประวัติก่อนนะครับ ถ้าใครรู้ตัวว่าบริโภคเนื้อสัตว์เนาะ ที่ผมว่ามาหมายถึงว่าวัวควายแพะแกะหรือนม เจ้า เนาะ ที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อนี่นะ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เหล่านี้นะครับ แล้วก็ในระยะประมาณส่วนมากระยะมันระยะฟักตั๋วระยะรับเชื้อไปในประมาณ 1 ถึง 5 วัน ถ้ามันได้รับเยอะนะ เจ้า แต่บางคนเนี่ยมันได้รับทีละน้อยเนี่ย มันอาการอาจจะล่าช้าถึง 50-60 วัน อันนี้ก็จะตอบยากหน้อยนะครับ บางทีกิ๋นมาเป๋นเดือนแล้วจ๋ำบ่ได้แล้วเนาะ ว่าเกยกิ๋นก่อเนี่ย อันนี้ก็ยังมีประเด็นละครับ
เจ้า
เจ้า
มันก๋านจะบอกว่าเป๋นแอนแทรกซ์หรือไม่ มันต้องตรวจครับ มันต้องตรวจทางผลทางห้องปฏิบัติการครับ
เจ้า เจ้า ก็คือง่ายๆ เหมือนพอเฮาเริ่มเป๋นไข้ แล้วเฮากึ๊ดได้ว่า 2 วันตี้แล้วเฮากิ๋นนมหรือกิ๋นเนื้อสัตว์ตี้บ่ได้ผ่านก๋านฆ่าเชื้อก็หื้อสังเกตว่าตั๋วเก่าน่าจะเป๋นแอนแทรกซ์
เจ้า
ครับ แล้วมีอาการเราดังตี้ผมกล่าวมาตะกี้นะครับ ก็ต้องไปหื้อคุณหมอตรวจนะครับ
เจ้า
เจ้า
อันเนี้ยครับ
ก๋านสังเกตตั๋วเก่านี่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังแต๊ๆ ตวย เพราะว่าสภาพอากาศก็เปลี่ยนตวย
แม่นแล้ว
บางคนกระหม่อมบาง อาจจะเป๋นไข้เป๋นเมื่อย อาจจะกึ๊ดว่า เอ๊ะ เป๋นไข้เมื่อยฝนตกก้า อย่างจะใด เอาจาอี้ ถ้ามีอาก๋าน บ่ว่าจะเป๋นไข้เป๋นไอ
เจ้า
ไปหาหมอเหียก่อนนะเจ้าเนาะ เพื่อตี้จะได้มีก๋านวินิจฉัยโรคตวย อะหยังต่างๆ ตวย
ใช่ครับ เวลาไข้เนี่ยส่วนมากอะ ยาพื้นฐานก็เป๋นยาลดไข้กับพาราเซตามอลทั่วไปเนาะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับ เจ้า ก็ต้องมาโรงพยาบาลหื้อคุณหมอเปิ้นตรวจละ เพราะว่าอาการต่างๆ เหล่าเนี้ยบางทีมันออกอาการเดียวหรือสองสามอาการมันจะประกอบกัน มันถึงการมีการซักประวัติย้อนหลังไงครับ
เจ้า
ว่าบางคนเนี่ยมาแบบเขาฮ้องว่าจะใดอะ แย่แล้วอะครับ เป๋นมาเป๋น 10 กว่าวันแล้วเนี่ย มันจะมีเคส บางเคสตี้เสียชีวิตก็เพราะว่ามัน
ลุกลามแล้ว
ไปทุกระบบแล้วอะครับ
เจ้า
ติดเชื้อในกระแสเลือดไปแล้วนะ มาแล้วนะ มันเป๋นอาการตี้แย่แล้วนะ กว่าไปส่งมาโรงพยาบาลอำเภอ จากโรงพยาบาลอำเภอ หรือบางคนเริ่มมาจากตี้ รพ.สต. อ้าว ยังบ่ดีขึ้นก็ยังบ่มาโรงพยาบาลเนี่ย เขามา เจ้า บอกมาโรงพยาบาลก็บ่ยอมมา พอมาโรงพยาบาลอำเภอ โอ้ ตรวจแล้วว่าอาการมันแย่มากแล้ว เขาก็ส่งไปโรงพยาบาลจังหวัดเนาะ โรงพยาบาลจังหวัดก็กว่าจะตรวจเจออย่าง มันแย่ไปติ๊กๆ ครับ
เจ้า
เพราะมันโรคมันมีหลายโรค
อาจจะบ่ตันละด้วยซ้ำไป แม่น เนาะเจ้าเนาะ ด้วยความแบบโรคตี้มันค่อนข้างรุนแรงต่อร่างกาย
อย่างเฮาฮู้แต่เนิ่นๆ นี่ก็มีสิทธิ์ที่จะรักษาหายขาดได้เลยแม่นก่อ
ใช่ครับ เจ้า เพราะเป็นแบคทีเรียครับ มันจะมียาปฏิชีวนะในการรักษาครับ แต่ที่ส่วนมากที่อาการแย่ๆ ก็คือว่า มันปล่อยไปเรื้อรังจะเรียกว่ามันไปทุกระบบแล้วอะครับ
เจ้า
นะครับ ติดเชื้อแล้วอะ มากๆ แล้วเนี่ยครับ ยามันเอาบ่ตันครับ
เจ้า สุดท้ายนี้เจ้า อยากจะหื้อท่านได้แนะนำกำชับเรื่องของพฤติกรรม หรืออาก๋านของโรคอะหยังต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นโรคไข้หูดับเอง หรือว่าโรคแอนแทรกซ์ หื้อกับคุณผู้ชมตี้ฮับชมรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือตวยเจ้า
ครับ เบื้องต้นแล้วเนี่ย ก๋านกิ๋นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อควายอย่างไรหื้อปลอดภัยก็ล้างหมูหรือเนื้อนะครับ หื้อสะอาดก่อนนำมาปรุงอาหารเนาะ สวมถุงมือนะครับ เมื่อหั่นและซอยหมูหรือเนื้อนะครับเนาะ จากนั้นก็ปรุงสุกให้ใช้ความร้อนมากกว่า 70 องศา เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็เลือกซื้อหมูหรือเนื้อจากแหล่งจำหน่ายที่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่การันตีระดับหนึ่งว่าเราปลอดภัยจากสองเชื้อเนี่ยเนาะ นะครับ สองเชื้อเนี่ยครับ อยากหื้อเฮาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือเลยเนาะ อันนี้เป็นตัวมาตรฐาน ถ้าสามตัวนี้เคร่งครัดนะครับ แอนแทรกซ์กับอันเนี้ย อย่างเฮาบ่ได้ละครับ แอนแทรกซ์กับไข้หูดับเนี่ยนะครับเนาะ ครับ เบื้องต้นประมาณนี้ง่ายๆ เลยครับ กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ ก็ยังเป็นสูตรมาตรฐานที่เฮายังป้องกันสองโรคนี้ได้อยู่อย่างปลอดภัยครับ
เจ้า ถ้าอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตังไหนพ่องนะเจ้า
ก็เข้าดูเว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ก็ได้นะครับ ในเว็บเพจของเรานะครับ ก็ยังหื้อข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับ
เจ้า
เจ้า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเภสัชกรเด่น ปัญญานันท์นะเจ้า รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแป้ ตี้ได้มาหื้อความฮู้ตึงโรคไข้หูดับและโรคแอนแทรกซ์ ขอบคุณนักๆ เจ้า
ขอบคุณเจ้า
ได้ครับ ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
คุณผู้ชมเจ้า เดี๋ยวช่วงนี้เฮายั้งกั๋นก่อนสักกำ ช่วงหน้ากลับมาติดต๋ามรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือกั๋นต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ